Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ INBOX รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยวันนี้ก็ยังเป็นพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยจ้าสวัสดีครับ โดยในวันนี้ครับผมก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ Decklist หรือแนวทางการจัด deck เช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้ก็จะเป็นอีก clan หนึ่งที่มีคนนิยมเล่นค่อนข้างสูงนั่นก็คือ clan โนวานั่นเอง โดยในวันนี้ก็จะมาพูดถึงโนวาสายไลเซอร์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวคงต้องมาพูดถึงโนวาสายไลเซอร์ก่อนดีกว่าว่ามันมาจากไหนอย่างไรนะครับผมจริงๆแล้วโนวาสายไลเซอร์นี้เนี่ยผมมาตั้งแต่ภาค1เลยนะครับผมแล้วก็มีของเสริมมาในภาค2ด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือจะมีของเสริมไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมอย่างเช่นภาค4ก็จะมีแต่ไลเซอร์เต็มไปหมดเลยนั่นเองภาค4ภาค5อะไรก็ว่าไปนะครับผมดังนั้นก็จะเป็นอีก clan หนึ่งที่มีของเสริมค่อนข้างเยอะนะครับผมในภาค3ก็จะมีพวกร่าง Cross Light เพิ่มเติมเข้ามาอีกมีร่าง Break Light ด้วยเรียกได้ว่าเป็นอีกยุคหนึ่งของโนวาที่โหดนั่นเอง แต่จริงๆแล้วโนวามันก็โหดทุกภาคแหละเพราะว่ามีของให้เล่นทุกภาคเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีก clan หนึ่งที่แนะนำให้เล่นกันนะครับผมเล่นได้ยาวๆเลยนั่นเองสำหรับสายไลเซอร์นั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาพูดกันเลยดีกว่าก่อนอื่นต้องขออธิบายตามตรงว่าสายไลเซอร์นั้นเป็นอีกสายหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับผมถ้าเล่นเป็น Perfect Riser นะเพราะว่าตัว Perfect Riser เนี่ยดูแล้วโอ้โหเอฟเฟกแล้วน่าจะได้พลังโจมตีเยอะตีได้สักประมาณ 28,000 ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยทำพลังได้เยอะมากๆนะครับผมแถมมีอีกหนึ่งคลิปเพิ่มตลอดเวลาด้วยโดนทีนี่คือ2 damage อย่างต่ำแน่นอนแต่ว่าพลังโจมตีของไลเซอร์นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่จริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพลังโจมตีที่ยิ่งใหญ่แต่เสียค่า cost เยอะมาก เพราะว่าจำเป็นจะต้องมี Raizer ใน soul ถึง 4 ใบด้วยกันนะครับผม และที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมี Raizer ใบอื่นอยู่ในสนามด้วย เพื่อให้พลังไม่ลดไป 2,000 นั่นเอง กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย Raizer เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าลงมาปุ๊บดูด Raizer ทั้งสนามเข้าไป เกิดอะไรขึ้นสนามเราโล่งก็ต้องลงบนมือมาทดแทนนะครับผมเพื่อให้พลังโจมตีไม่ลด 2,000 ก็จะกลายเป็นว่าหมดมือเข้าไปอีก เป็น deck ที่พลังโจมตีเหมือนจะเยอะ แต่มันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับผมมันกินค่า cost เยอะเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็คือถ้าเกิดไม่สามารถ ride ตามปกติได้แต่ต้องลงมาแล้วเพื่อดูดแล้วก็จะเป็นอะไรที่เปลืองมากๆเลย เดี๋ยวแนวทางการเล่นเราจะมาพูดถึงช่วงท้ายคลิปละกัน เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนเลยดีกว่าว่าพี่ชินเนี่ยใส่อะไรมาบ้างนะครับผม เริ่มต้นที่เกรด0ก่อนเลยเนาะ ตัวเริ่มนะครับผมยังไงก็ใช้ Battle Riser เป็นตัวเริ่มนั่นเอง ก็เป็น Stand Trigger ด้วยและเป็นตัวเริ่มด้วยนั่นเองครับผม ก็จะใส่มาทั้งหมด 4 ใบนั่นเอง ดีที่ช่วงนี้มี Raizer มาเสริมเนี่ยครับผมดังนั้นอะไรที่เป็น Raizer เราจะใส่เข้าไปให้หมดนั่นเอง trigger ชุดถัดมานั่นก็คือTurbo Raizer ซึ่งก็ติดชื่อ Raizer เหมือนกันทำให้เรามีโอกาสนำ Raizer เข้า soul ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม trigger ชุดถัดมานั่นก็คือ Minimum Raizer ก็เป็น Raizer อีกแล้วนะครับผมเป็น Critical Trigger สุดท้ายก็คือ Heal Trigger กับ Wall Boy นั่นเอง ใครจะใส่อีกใบหนึ่งก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับผมใส่ Linger Kara ก็ได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นเกรดศูนย์ที่ใส่นั่นเองครับผมตัวเริ่มจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผม จริงๆตัวนี้ใช้เป็นตัวเริ่มก็ได้ แต่ว่ามี unit หลาย ๆ ตัว เช่น Raizer ร่าง 1 2 3 อย่างเงี้ยที่มันจะต้องแบบเอา Battle Raizer ต่อท้ายพวกร่าง 1 ร่าง 2 เพื่อให้เอฟเฟกต์ติด ดังนั้นเนี่ยใช้ตัวเริ่มเป็นตัวนี้จะดีกว่านะครับผม คราวนี้เราจะมาต่อที่เกรด1บ้างว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็อะไรเป็น Raizer ก็ใส่ไปให้หมดนะครับผมก็จะมี Burst Raizer นี่ก็จะเป็น Raizer ตัวใหม่จาก BD09 นะครับผมใส่ไปเลย 4 ใบพลังก็สูงดีด้วยต่อ boost ก็ดีนะครับผมตีเองก็อาจจะไหว ใบถัดมาก็จะเป็น Raizer Custom ก็ใส่มาอีก 4 ใบเช่นเดียวกันนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็น Twin Blader ซึ่งเป็น PG ใส่ 4 ใบ และใส่ Shout นะครับผมผู้ประกาศลองเล่นเต้นเดิน Shout ใส่อีก 3 ใบนั่นเองทำไมถึงใส่ Shout นะครับผมเพราะว่าจำเป็นต้องมีความสามารถในการเปลี่ยนมือค่อนข้างสูง เพราะว่าตัวเริ่มเราไม่ใช่ตัวที่หาเกรด 3 ได้ บางที Perfect Raizer ไม่ขึ้นก็มี หรือบางทีไอ้พวกตัวที่ติดชื่อ Raizer มันขึ้นไม่ครบ ก็ต้องรีบหาให้ครบนั่นเอง ดังนั้นจึงต้องใส่ Shout มาเยอะหน่อยนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นจำนวนที่ใส่นั่นเอง เอาแล้วก็ผมต่อด้วยเกรด 2 ต่อเลยดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างนะครับผม ก็จะมี Magical Girl Kirara ใส่มา 3 ใบนะครับผม เพราะว่า deck นี้เนี่ยต้องการพลังในการจั่วค่อนข้างสูง และ Counter Blast มันเหลือเยอะมาก ดังนั้นใส่คิราร่ามาช่วยเล่นจั่วเรื่อยๆนั่นเองครับผม ตามมาด้วย High Power Raiser Custom ใส่มา 4 ใบเลย และ Tran Raiser อีก 4 ใบนั่นเองครับผม ก็ใส่มาอย่างละ 4 ที่ติดชื่อ Raizer Tran Raizer เนี่ยถ้าเกิดเราดวงดี เราเปิดมาแล้วได้ unit เกรด 1 หรือ 2 ก็จะเอาเข้ามาในสนามได้ทำให้เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มสนามให้เราได้อีกนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครดวงไม่ดีเปิดเจอ 3 หรือ 0 ก็ลำบากไปนั่นเองครับผมต้องพึ่งดวงนิดนึง นี่ก็จะเป็นเกรด 2 ที่ใส่นั่นเองจ้า ตามมาด้วยเกรด 3 นะครับผมว่าใส่อะไรบ้าง เกรด 3 ก็จะมีอาชูล่าไกเซอร์ใส่มา 2 ใบในกรณีที่ Perfect Raizer ไม่ขึ้นนะจ๊ะ ตามมาด้วยสัตเทวะยามาตาโนะเดรงนะครับผมทำไมถึงใส่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันบอกว่าเมื่อ stand พลังโจมตีจะบวก 3,000 ใช่ไหมครับ ในช่วง Battle Phase นะ ซึ่ง deck นี้ใส่ stand เยอะมาก เพราะว่าต้องใส่ตัวที่ติดชื่อไลเซอร์ไว้ใช่ไหมครับ มันมี stand ถึงรวมเป็น 8 ใบแน่ถ้าไม่นับตัวเริ่มก็เป็น 7 ละกันนะครับผมทำให้มีโอกาส stand ได้สูงมาก แถมอาชูราไกเซอร์ก็ยัง stand ได้อีก ดังนั้นยามาตาโนะเด็กเป็นตัวที่เหมาะกับการโดนจับ stand ขึ้นมามากในตอนนี้ เพราะว่า stand ขึ้นมาแล้วพลังกลายเป็น 13,000 ซึ่ง 13,000เนี่ยมันตี cost life pure ๆเข้านะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องการอย่างน้อย5,000 ก็ยังดีอะถ้าเกิดไม่มี trigger นะ ดังนั้นในช่วงเนี้ยที่มีแต่ cost life เต็มบ้านเต็มเมือง พี่ชินจึงเลือกใช้ยามาตาโนะเดรกนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่มีจะใส่ตัวอื่นก็ได้นะ แล้วแต่มีตัวให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับผม ส่วนเกรด 3 ที่เหลือก็ยังเป็นPerfect Raizer นั่นเองครับผม เป็นตัวเด็ดของเรานั่นเอง ใครจะใส่เวอร์ชัน EB01 หรือใส่เวอร์ชัน EB อื่นยังไงก็ได้ แล้วแต่นะครับผม พอดีพี่ชินชอบเวอร์ชันนี้ก็เลยใส่มานั่นเอง ไม่หรอกพอดีใน EB04 มันไม่ฟอยก็เลยไม่ใส่นะครับผม คราวนี้มาดูแนวทางการเล่นบ้างดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับผม Perfect Raizer เนี่ยมันจะมีแนวทางการเล่น 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือบุกหนักต้นเกมนะครับผมรีบลงมารีบแบบ turn 3ปุ๊บลงมาปุ๊บรวมครบ 4 ตีปุ๊บ 20,000 กว่าๆกดให้ฝ่ายตรงข้ามต้องการ์ดเพราะถ้าไม่การ์ดโดน2 cri อะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางการบุกเร็วนะครับผม แต่แนวทางการบุกเร็วนั้นเนี่ยจะมีข้อเสียก็คือ คุณจะต้องเตรียมไลเซอร์ไว้ให้พร้อมก่อนที่เกรด 3 ตัวนี้จะโดดลงมานั่นเอง ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมเราคิดง่ายๆแล้วกัน ก่อนอื่นเลยจั่วบนมือใน turn แรกๆคุณต้องมีไลเซอร์ขึ้นมือก่อน1ใบ ที่เหลือควรจะเป็นอะไรก็ได้ที่ติดชื่อไลเซอร์ 1 2 ให้ครบนะครับผม เพราะว่าจำเป็นต้องใช้เยอะจริงๆอ่ะมาสมมติมีตัวนี้1ใบ2ใบนะครับผมแล้วก็ตัวไหนอีกดีอ่ะ3ใบแล้วสมมติเป็น trigger อีก1ใบด้วยโชคร้ายนิดนึงอ่ะเป็น critical trigger ขึ้นมือมาแล้วกันอ่ะ สมมุติจั่วมือแรกได้อย่างเงี้ยจะดีมาก แต่เป็นในความเป็นจริงเป็นไปได้ยากครับผมอ่ะก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบก่อน ก่อนอื่นเราจะต้องมีไลเซอร์ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะมีได้ ส่วนมากก็จะมีได้ประมาณสัก 3 ใบขึ้นไปจะดีมาก แล้วต้องมีร่างเกรด 3 ด้วย ถ้าไม่มีก็ลุ้นจั่วต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวเริ่มนะครับผมเราใช้ Battle Riser อยู่แล้ว ซึ่งตัวเริ่มนี้จะเป็น Raiser ตัวที่ 1 ที่เราจะได้ใน soul จริงไหมครับพอเดี๋ยวมันทอยปุ๊บ เดี๋ยวเราลง Perfect Raiser มันก็ดูดเข้าไปอยู่ดี นี่คือตัวที่ 1 จากนั้นนะครับผมจังหวะ ride เกรด2เกรด3จะให้ดีควรจะให้ ride ที่ติดชื่อไลเซอร์เลยจะดีมากๆนะครับผมควรจะติดชื่อไลเซอร์ให้ครบนั่นเอง ก็จะได้ครบ 3 ตัวแล้ว แต่ยังขาดอีกตัวหนึ่งจริงไหมครับ ดังนั้นเราจึงจะต้องใช้ไลเซอร์อะไรก็ได้ อยู่ใน rear อีกใบหนึ่งเพื่อให้ดูดปุ๊บแล้วมันครบ 4 นั่นเอง จากนั้นในจังหวะที่ Ride เกรด3ปุ๊บก็ลง Perfect Raiser ลงมา แล้วก็ดูด Raiser ทุกใบเข้า soul นะครับผม แต่แค่นี้ยังไม่พอถึง Raiser เราจะครบ 4 ใบใน soul แล้วเอฟเฟกต์ติดแล้วก็จริง แต่เรายังขาด Raiser ในสนามสักใบหนึ่งเพื่อให้พลังมันไม่ลด 2,000 ใช่ไหมครับ เพราะถ้าเกิดไม่มี Raiser ในสนามเลยแอดจะเหลือแค่ 9,000 ตลอดเวลา แม้แต่ turn ฝ่ายตรงข้ามทำให้โดนกระหน่ำซ้ำเติมมาง่ายมาก ดังนั้นนะครับผมเราควรจะต้องมี Raiser อีกสักใบหนึ่งอะไรก็ได้ เห็นไหมครับว่ามันใช้อะไรที่มันเปลืองมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้คือหมดมือแล้ว ทั้งหมดนี้คือหมดมือแล้ว อาจจะได้จากการเช็คจากไดสักใบ 2 ใบ เต็มที่บนมือก็เหลือสักประมาณ 4-5 ใบไม่มากกว่านี้นะครับผม แถมไม่ได้ใส่ draw มาด้วยทำให้รู้เลยว่ากว่าจะ ride Raiser เป็นเกรด3ได้ จะต้องมี Raiser อื่นๆ เตรียมไว้นะครับผมอย่างต่ำถึง 4 ใบเลยทีเดียว ซึ่งเปลืองมากๆ Raiser 4ใบนี้คือต้องมีขึ้นมือตั้งแต่แรกนะครับผมซึ่งใช้งานยากมากเลย ดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมี unit หลาย ๆ ใบที่ช่วยในการเร่งจั่วเช่นเช้านะครับผมลงมาต้นเกมลงมารีบเปลี่ยนมือก่อนเลย เพื่อที่จะหา Raiser ให้ครบนะครับผมรวมถึงคิราล่าด้วย ถ้าเกิดมีโอกาสตีฮิตจั่ว2ได้รีบทำทันทีนะครับผมจะตีเรียวเอา skill ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าตัว Raiser นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเปลืองมากนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้นเกมเราสามารถเตรียมนะครับผม Raiser ได้อย่างที่บอกคือมี Raiser ครบ 4 ใบในสนามด้วยนับในสนามด้วยนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มีอะไรป้องกันในช่วงต้นเกมแน่นอนนะครับผมตอนที่จังหวะ Raiser เราโดดลงมาในสนามเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับผมพลังมันจะสูงมาก เพราะว่าจะตีอย่างต่ำคือ 23,000 แล้ว นี่ไม่นับการ boost นะ ถ้านับการ boost นี่อาจจะทะลุถึง 30,000 ขึ้นไปได้ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามจะไม่ค่อยมีป้องกันในช่วงต้นเกมเท่าไหร่นักนะครับผม จะโดนเราตีกดด้วย2คลิก2คลิกไปเรื่อยๆเผลอๆ2-3 turn เขายังการ์ดไม่พอเลย เพราะว่าถ้าเกิดเอาทุกใบมาการ์ด Raiser อย่างเงี้ยก็จะไม่มีลงเรียวมาสู้ทำให้เราสามารถคอยประคองเกมต่อไปได้นั่นเอง ดังนั้นในการเล่น Perfect Raiser จำเป็นจะต้องรีบนะครับผมภายใน 2-3 turn ต้นเกมเนี่ยคุณต้องเตรียม Raiser ให้ครบ ถ้าเตรียม Raiser ครบ ลงเกรด3ปุ๊บ ดูดครบ4ปุ๊บ แค่นั้นแหละ เกมนี้สบายขึ้นเยอะเลยครับผมค่อยที่เหลือคือค่อยๆไล่ตีไปเรื่อยๆ คอยประคองเกมให้เราไม่พลาดแค่นั้นเองนะครับผม ที่เหลือก็ต้องมาดูดีกว่าว่าซ้ายขวาทำยังไงบ้าง เรียวซ้ายขวานั้นมีหลากหลายรูปแบบในการเล่นนะครับผมอาจจะใช้ ยามาตาโน deck ในการเล่นก็ได้ แล้วก็เอาตีนำไปก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรับผลจาก stand ได้ดีมากนะครับผม การต่อ boost ต่อยังไงก็ได้นะครับผม ส่วนคิดาร่านั้นถ้ามีโอกาสใช้ก็พยายามใช้ให้บ่อยนั่นเอง เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวสำหรับ deck นี้ เพราะต้องการพลังในการจั่ว เพิ่มเติมการ์ดที่หายไปขึ้นมานะครับผม แต่ในกรณีที่เราไม่ติดเป็น Perfect Raiser เราก็ควรจะต้องเล่นเป็น Ashura Kaiser แทนนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดเรา ride เป็นยามาตาโน deck อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่อาชูราไกเซอร์นี่มันเล่นง่ายแล้ว เพราะว่า deck นี้ stand เต็มไปหมดอยู่แล้ว ดังนั้นคือเอาซ้ายขวาตีไปก่อนได้เลยอาชูราไกเซอร์ตีปุ๊บได้ stand เป็น stand เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนั่นเอง การต่อ boost นั้นก็ควรให้ต่อด้วย 7,000 ขึ้นไป จะได้เป็น 18,000 ตี cross ride เข้านะครับผม ส่วนยามาตาโน deck ก็ เป็นไม่ได้คือตีนำไปก่อน แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เป็นใบอื่นยังไงก็ได้ แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยจะเป็น deck ที่ค่อนข้างจะเล่นไม่ยากนะครับผม แต่มันจะต้อง เตรียมการให้พร้อมนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือ Battle Riser นะครับผมHigh Power Riser Custom ร่างเกรด2เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าเอามาต่อคู่ combo กับ Battle Riser เนี่ยจะเป็นอะไรที่ฝ่ายตรงข้ามกาดเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับผม ในการโจมตีในช่วงท้ายเกมเนี่ยบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผมเราก็เอา High Power Riser Custom ตีไปก่อน มันตีด้วยพลัง 16,000ใช่ไหมครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะ ตี 16,000 เองเพียวๆเนี่ย และนอกจากนี้ถ้าเกิดมัน stand ขึ้นมา มันก็ยังเป็น 16,000 อยู่ ก็ยังตีซ้ำได้อีกสมมติ stand จาก Ashura Geyser ก็ตีมาหมื่นก็พลัง 16,000 ถ้าเกิด stand ขึ้นมาจาก stand trigger แล้วก็แจกพลังให้ มันก็จะตีทีนึงได้พลังโจมตี 21,000 ถ้าเกิดอารมณ์ดีอยากเอาจังหวะปิดเกมก็ต่อ boost ไปเลยนะครับผมก็จะกลายเป็นประมาณ 27,000 ฝ่ายตรงข้ามก็กาดเหนื่อยอีกแล้วนั่นเอง แต่คือมั่นใจว่าตีช็อตนี้ไปต้องปิดเกมนะ เพราะว่าพอตีเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะกลับเข้ากองก็ลำบากนิดนึงนะครับผม ส่วนพวกบรรดา trigger stand ของเราเนี่ยเราก็สามารถวนเข้ากองได้ถ้ามีโอกาส เช่นTurbo Raizer หรือ Battle Riser นะครับผม ในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเนี่ยในจังหวะที่การ์ดมันออกไปเยอะแล้วนะครับผมเราสามารถเอา2ใบเนี่ยทำการต่อ boost แล้ววนเข้ากองได้ทำให้เรามีโอกาสเปิดได้ trigger บ่อยขึ้นอีกนั่นเองนะครับผมแต่ต้องดูการ์ดบนมือด้วยนะ ถ้าการ์ดบนมือน้อยก็ไม่แนะนำนะครับผมไม่ใช่แบบเอะอะส่งเข้ากองส่งเข้ากอง กลายเป็นบนมือไม่มีป้องกันก็อาจจะแพ้ได้นั่นเองนะครับผมก็ดูจังหวะเวลาดีๆนิดนึง ระหว่างกับเข้ากองกับส่งมาการ์ด มันอาจจะต้องเลือกว่าเก็บไว้การ์ดดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่การ์ดก็แพ้ได้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่ heal trigger มันเก็บยากนิดนึงนั่นเอง เพราะมันจะมีผลเฉพาะ turn เรา ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ Oracle เก็บ heal trigger ไปอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นอาจจะมีโอกาสใช้งานง่ายมากกว่านั่นเอง ทั้งหมดนี้นะก็ผมก็จะเป็นdecklist ของสาย Perfect Riser นั่นเอง โดยรวมคือเล่นไม่ยาก แต่ว่าจะต้องใช้ดวงในการเตรียมการค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดต้นเกมมาจั่วไม่เจอติด Raiser เลยอย่างเงี้ย อย่างนี้ลำบากแน่นอนนะครับผม ควรจะต้องเตรียมการให้ต้นเกมมี Raiser ประมาณ 4 ใบ ไม่นับ Perfect Riser นะครับผมประมาณ 3-4 ใบให้พร้อม เพื่อให้จังหวะ ride เกรด3ปุ๊บ ทุกอย่างพร้อมตีด้วยพลังตี20,000 กว่าๆ2 cri ทันที ฝ่ายตรงข้ามจะได้โดนกดดันแล้วก็ ตั้งรับเหนื่อยนั่นเองครับผม แล้วก็จะตีกดดันกดดันไปเรื่อยๆเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น decklist สาย Perfect Riser นั่นเองจ้า ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมณปัจจุบันนี้เนี่ย Perfect Riser ต้องบอกว่าเป็น deck ที่ยังเล่นยากอยู่นั่นเอง เพราะว่าไม่ค่อยมีลูกเล่นมากมายนะครับผม van ตีแรงก็จริงแต่ว่าโดนเดาทางออกง่าย บางทีเจอพวกนารุคามิ คางเงโร่มาไล่ตัด Raiser ที่ rear guard อย่างเงี้ยเราก็จะลำบากนั่นเองนะครับผมจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นแพ้ทาง deck ที่เน้นยิงนั่นเองนะครับเอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้ทั้งหมดคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าขอบคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย